ขอบคุณหลายๆไอ้ไส้
เอาล่ะครับพี่น้องครับ
ที่มาให้ ความ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ
หุ่นปลาไม่แต่ปลาหน่อยได้เต้นหน่อยโอ้ตรงนี้ปลาใหญ่คือที่เขาแห่แล้วล่ะคือ
โอ้ เต้นดงเดงดงเดงเลยครับพี่น้องครับ
พุ่น ปลาแห่ที่โอ้เบิ่งเอาดอกพี่น้องปลาธรรมชาติกันหลายเนาะ
โอ
เอาขอบ้คุณเด้อไอ้ไส้เสี้ยนแห่
สุดยอดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับมาเลย
ที่มาให้ กับเสียบอยเพิ่นนะครับมาให้กำลังใจเสียบอย
เออปุ่นมาแล้ว
คน บอกง่ายดอกไม่ยังกับคอยคุยกันกับเพิ่นนะครับอ่าขอให้
ครับมาแล้วครับ โอ้อาญะเลยครับพี่น้องครับ
ไอ้ไส้เสี้ยนแหจงโชคดีจงมันมานกันแล้วกันนะครับเบิ่งเอานะครับอืม
อาดอาญะเลยครับพี่น้องครับ
อ่าไม่ยังกับเบิ่งกันคุยกับเพิ่น
อาญะเลยครับพี่น้องครับ
เอา ปลาทางไหนเนาะหุ่นทั้งหุ่นดึงแหกับพวกคุณทั้งทั้งที่เหนือโอ้ยหุ่น
โอ
โอ้
้
ปลาธรรมชาติเขาคักคุณเอ้ยทองก็ได้
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับนี่ครับ
เอาเอาให้ให้หมานหน่อย เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับขอให้โชคดีขอให้หมาน
โอ้หมานหมานทุกคนเลยครับพี่น้องครับ
เอาเปิดเพลงมันฟังนะท่านนี่ก็ท่านนี่สิเศร้าว่าอะไรบ้านี้เพิ่นลงหนองอะไรโอ้
ปา ดหมานหมานแห้งหมานแห้งครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
นี่นี่แค่นี้แม่ โอ้
คุณล่ะครับทั้งคุณครับ
ปลาเนาะ
เต้นดงเดงดงเดงเลยครับพี่น้องครับนี่
นี่นี่นี่
โอ้ปลาโอ้ ไปเบิ่งใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับมานี่ โอ้ สุดยอดสุดยอดนี่มาเบิ่งใกล้ๆเลยนี่ทั้งนี้ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับหมานทุกคนครับพี่น้องครับนี่ครับ หมานหมานหมาน
เออแหเพิ่นก็บอกเด้อแค่ครับแค่หนึ่งผืนเดียวนะครับเด้อ้เอาซอย
โอ หมานปลาใหญ่ครับพี่น้องครับนี่
ดูแลกันล่ะครับเบิ่งกันนะครับซอยกัน
หมานหมานครับพี่น้องครับ
นะครับ
เออ
เฮาเฮ็ด
ทั้งพี่เอาขึ้นมา คือกันครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ตามกติกาเพิ่นกันแล้วกันนะครับเบิ่งเอาครับกรรมการก็เบิ่งเอานะครับเออผมก็มี
โอ้ หมานทุกคนครับหมานทุกคนครับ
หน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้เท่านั้นละนะครับ
อืมหมานทุกคนหมานทุกคนครับพี่น้องเอาโซ่ก่อนโซ่ก่อนนี่ บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดทั้งนี้ก็ใหญ่คือกันครับ โอ้สุดยอดสุดยอดหมานทุกคนครับพี่น้องครับ อืมผุ่นไกลๆผุ่นกับหมานครับพี่น้องเดี๋ยวสิซูมมาให้เบิ่ง โอ้สุดยอดครับ โอ้หมานทุกคนครับพี่น้องครับหมานทุกคนครับมื้อนี้พี่ครับผุ่นทั้งผุ่น โอ้เท่าที่สังเกตนี่หมานทุกคนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเบิ้งครับ นี่ครับนี่ก็หมานครับทั้งนี้ โอ้หมานทุกคนพี่น้อง หมานทุกคนเลยครับนี่ข้างฟังนี่ก็ขึ้นมาใกล้ๆนี่ครับพี่น้องครับ เออครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับ นี่ก็ตัวใหญ่คือกันแหละครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดหมานหมาน อ่ะไหนล่ะครับตัวไหนบักใหญ่ครับบ้านนี่ เอาเดี๋ยวมาเบิ้งทั้งพี่บักใหญ่ โอ้พี่น้องครับ โอ้ปลาตองก็หลายครับ นี่ไหนล่ะครับ
มองทางมันแข็งนั่น
โอ้เพิ่นว่าอยู่หม่องถังน้ำแข็งเด้อตัวบักใหญ่นี่กับบักใหญ่คือกันครับพี่น้องครับ โอ้หมานทุกคนครับหมานทุกคนครับมือนี่ เออพี่ว่าครับบักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ ใหญ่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 สดๆเลยครับพี่น้องจากบ่อครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับหมานแห้งหมานแห้ง นี่ โอ้บ่อหกโตเลยบ่ครับทั้งคน สุดยอดสุดยอด โอ้เซียนมันกำลังปวดอยู่เซียนมาตะบ้านไหนเนาะครับนี่กำลังปวดอยู่นี่ มาตะบ้านไหนครับ
กันทล่มครับ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเฮา โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับหมานหมานครับพี่น้องครับ นี่หมานตัวนี้แห้งบักใหญ่เลยพี่น้องเลย อืมหมานทุกคนครับพี่น้องครับหมานหมานทุกคนครับ อ่ะ นี่ผมสีซูมมาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับนี่ ได้ทุกคนเลยครับพี่น้องครับหมานทุกคนครับตามที่เห็นจับอยู่นี่พุ่นหมานทุกคนเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้หมานนี่หลีตัวนี้ทุกคนเลยท่านตามที่แนมเบิ่งนี่ ได้ทุกคนเนาะครับเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่น้อง นี่ครับ พุ่นทั้งพุ่น พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นกับหมานครับพี่น้องครับ อืม พุ่นพุ่นนี่อุ้มขึ้นมาแล้วพี่น้องเอามาเบิ้งมาเบิ้งนี่อุ้มขึ้นมาแล้วอุ้มขึ้นมาแล้วนี่นี่ อุ้ย โอ้ อุ้มขึ้นมาแล้วอุ้มขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ปลาหนองนี่หลายครับพี่น้องครับเอาเอามันสิไหลลงมันสิไหลลงนี่นั่นเอาเอาดีๆเด้อ อืมพี่น้องครับหมานทุกคนเลยครับพี่น้องครับหมานทุกคนหมานทุกคน น้องอยู่บ้านกระต่ำเด้อครับพี่น้องครับบ้านกระต่ำตำบลขยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ครับ อยู่ บ้านกระต่ำตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ อ้าวนี่ละมาจอบเบิ่งหม่องนี่ละพี่น้อง หม่องเพิ่นซีมันหมานนี่ละครับ อืม เป็นจังไดบ้านี่มาลุ้นกันหม่องฟังนี่ละเฮา อือ โอ้ มื่นลงไปเลยพี่น้องเลยนี่ทั้งนี้กับหมานครับพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องขึ้นมาไกลๆเลยพี่น้อง อ่าซอยกันสามแรงแข็งขัน เซียนมัตตบ้านไหนเนาะครับเซียน
บันเนี่ยครับนุ่นแดงครับ
โอ้นนแดงอำเภอเมืองนี่บ่ครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษเท่านี่บ่ครับ โอ้เพิ่นมาตาบ้านโนนแดงนะครับพี่น้องครับเซียน แน่นอนแน่นอนพี่น้องหมานครับพี่น้องครับหมานทุกคนเลยครับนี่เอากำลังห้าวขึ้นมาใกล้ๆเลยพี่น้องเอา นี่ละมาลุ้นกันเบิ้งนี่ห้าวขึ้นมาแล้ว เอาดึงขึ้นมาแล้วพี่น้องดึงขึ้นมาแล้ว อืมหมานทุกคนครับมือนี้ครับ น้องบ้านกระตำเด้อพี่น้องหมานทุกคนเลยครับมือนี้ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ น้องบ้านกระต่ำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพี่อยู่ในกระปอมอยู่ในหมองไส้เพื่อนนี่ก็หลายครับพี่น้องครับนี่จักโตแล้วครับ ครับพี่น้องครับหมานหมานครับพี่น้องครับ อืมพูดบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อืมสุดยอดครับพี่น้องครับหมานอีหลีครับพี่น้องครับ หมานทุกคนครับหมานทุกคนหมานทุกคนเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับหมานทุกคนครับพี่น้องครับ หมานแห้งครับพี่น้องครับหมานหมานหมานครับ โอ้หมาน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  โอ้หุ่นพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับหมานทุกคนเลยครับพี่น้อง